ไปพ้อในบักม่วงนะครับ ในนาเฮานี่ล่ะ ที่มีขนาดใหญ่กว่าเม็ดทั่วไปนะครับ เม็ดทั่วไปก็สิประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใหญ่อยู่ แต่ว่านี่อาจสิบ่สมบูรณ์นะครับ เป็นปีแรก ในนาเฮานี่นะครับ มีสามต้น ต้องสงสัยอยู่สามต้นนะครับ คือคนที่มาเก็บให้นะครับ ปีนี้บ่ค่อยได้มานะครับ นาบ้านนาท่ง เพิ่นว่ามีต้นที่ในใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าหมู่อยู่สามต้นนะครับ เฮาไปเห็นว่าหั่นสองต้นนะครับ ก็สิใหญ่กว่าปกตินะครับ สงสัยว่าสิเป็นพันธุ์ M23 นะครับ ของเวียดนาม แต่ว่าอาจสิบ่สมบูรณ์ปานใด M23 มันอาจสิใหญ่แบบจั่งซี้นะครับ เต็มๆ จั่งซี้นะครับ แต่ว่ามันอาจสิเป็นปีแรก บ่ทันสมบูรณ์ปานใดนะครับ ตัวอยู่นาเฮา ซึ่งพันธุ์ M23 นี่ ผมไปถามอยู่ฮ้านนะครับ ไปเห็นอยู่ฮ้าน เอ้า มันคือในใหญ่แท้ เพิ่นว่า อันพันธุ์ M23 เพิ่นว่านะครับ เจ้าของฮ้านว่า โอ้ ก็เลยว่าที่ผมไปเห็นอยู่ฮ้าน เห็นอยู่ฮ้านพันธุ์ไม้เด้เนาะ ว่าซั่น เพิ่นว่า ถามอยู่ฮ้านพันธุ์ไม้นั่น พร้อมปลูกนั่น สามใบเขียวนะครับ สามใบเขียว แต่ว่าถ้าเอาในแห้งออกจากร้านนะครับ นี่ ในแห้งๆ ที่ตากแล้วออกจากร้าน กิโลละหนึ่งใบแดงนะครับ แต่ในซื่อๆ นี่ บ่ทันได้เพาะ บ่ทันได้หยังนี่ หนึ่งใบแดงนะครับ ถ้าเป็นพันธุ์ M23 นะครับ ก็เลยคิดว่าอยากขยายพันธุ์ครับ อยากขยายพันธุ์ คิดว่าสิเอามาแทนที่ต้นที่ถูกไฟไหม้ไปนะครับ คิดฮึดล่ะ ทีแรกยอมครับ ว่าเบิดแฮงเฮ็ดแล้วนะครับ ยอมแล้ว มันก็ไหม้ไปเกินครึ่งนะครับ ไหม้ไปพู้น ก็ ไปประมาณเจ็ดแถวนะครับ ไหม้ไปเกือบกายเคิ่งไปอีกนะครับ ก็ว่าสิเอามาแทนไว้ เห็นมันในใหญ่ๆ นะครับ ถ้าได้พันธุ์ในใหญ่มากก็อาจสิ เฮาก็สิ ต่อต้นหนึ่งเฮาก็บ่ต้องไปเก็บหลายนะครับ ก็พอกิโล คิดว่าอาจสิพอมีแฮงฮึดอยู่นะครับ อาจสิเอาไปเพาะซะก่อน ให้ แต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าสิเป็น M23 บ่นะครับ แต่ว่าก็ใหญ่ ในใหญ่กว่า มันสิในใหญ่กว่าทุกพันธุ์นะครับ ในใหญ่กว่า สก 50 นะครับ พันธุ์ทั่วไปที่เฮาปลูกนะครับ อาจสิในใหญ่จริงครับ แต่ว่าต้นหนึ่งมันบ่หลายนะครับ ทางผู้ไถก็ไถอยู่พุ้นนะครับ คิดว่าสิเอาไปเพาะ เพาะแล้วจนใหญ่พุ้น จนเพียงเอิกพุ้นนะครับ จั่งสิเอามาลง จั่งสิเอามาปลูกนะครับ เอาไปอนุบาลก่อนนะครับ ให้ใหญ่ๆ อีหลีจั่งมา พร้อมปลูกจั่งมานะครับ ปลูกแทนที่พวกนี้ครับ ต้นที่เหลือก็สิ ก็จักจั่งใดนะครับ แมงก็เจาะไปนำ เหลือก็เหลือแต่ยอดตรงกลางนี่นะครับ ก็จักสิเอาจั่งใดนะครับ เดี๋ยวจั่งถ่าเบิ่งครับ หรือว่าอาจสิลงทุน เอาต้นพันธุ์มาบำรุงก่อนนะครับ จั่งสิเอาต้นพันธุ์มาให้มันใหญ่จักเพียงแอวเพียงเอิกซะก่อน จั่งสิเอามาลงนะครับ ให้แข็งแรงซะก่อน อาจสิเป็นจั่งซั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวจั่งว่ากัน แต่ว่าราคาเมล็ดพันธุ์นี่ ตัวนี้ดีอีหลีครับ ครับ เจอกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ